สวัสดีค่ะพบกับรายการลมโชยเย็นเป็นรายการที่สวยมากๆเลยค่ะมีห้องแอร์ด้วยดีใจไหมคะทุกคน เราจะมาเริ่ม จากพพิธีกรไอซ์นะคะจิตรชยาจารย์สิงห์ค่ะ ลมโชยเย็นเย็นมากเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่สวยมากเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เกิดขึ้นในวันนี้ค่ะเพราะว่านางชายถูเหรอคะ อ่ะตอนนี้เราอยู่วัดวังปังแล้วนะคะแล้วก็ กลับบ้านกันเลยค่ะ อ้าววันนี้ลมเย็นค่ะ อ่า
ทำท่าอะไรคะน่ะ
ทำท่าแลบลิ้นอ้าปากกินลมค่ะ
อร่อยไหมคะ
อะไรค่ะ อันนี้เป็นอ้าปากกินลมค่ะ ยังใช่ยัง วันนี้ชอบกับลมโชยเย็นวู้ มันในครั้งนี้วันนี้เราจะมาพบกับรายการที่สนุกกันไปทั่วโลก มาเลยค่ะ นี่เราถึงวัดลำปังแล้วนะคะเราก็ จะกลับบ้านกันค่ะ ลมลมโชยเย็นมากเลยค่ะเพราะว่าวันนี้เป็นพิธีกรไอซ์ ทีลานะคะ ขอชมกันเลยค่ะ บ๊ายบาย